แม่จะมาหยัง ฮะ กินข้าว ป๊าด มาสั่งว่า สวัสดีค่ะ เนี่ยจะเป็นคลิปธรรมดาคลิปหนึ่งนะคะ ที่เราได้ไปทานข้าวในร้านอาหาร แต่สิ่งที่ไม่ธรรมดาก็คือคำพูดของแม่ค่ะ ที่บอกว่าเขาจะให้แม่เข้าไปนั่งในร้านเขาเหรอลูก แม่แต่งตัวไม่สวยนะ ตัวก็มอมแมม เพราะเพิ่งออกจากสวนมา ฟังแล้วมันรู้สึกจุกในอกนะคะ แต่พอเข้ามานั่งในร้าน พี่ๆพนักงานก็เข้ามาต้อนรับแล้วก็บริการเราอย่างดีค่ะ แม่ยังบอกต่ออีกว่า แม่อยากเข้ามานั่งในร้านนี้ตั้งนานแล้ว แต่ก็ไม่กล้าเข้า เพราะกลัวเขาจะว่าเอา ได้ยินเขาว่าอาหารอร่อย แอร์ก็เย็น แต่ที่แม่มาวันนี้ เพราะว่ามีลูกสาวมาด้วย แม่ก็เลยกล้าเข้ามา นั่งดูแม่กินไป ยิ้มไป ดูแม่มีความสุขกับอาหารตรงหน้า เราก็มีความสุขไปด้วยค่ะ ต้องขอขอบคุณพี่ๆพนักงานนะคะ ที่บริการเราอย่างดีโดยไม่เลือกปฏิบัติ ขอบคุณมากๆนะคะ